สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนจาก Trandar Store อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งออเดอร์สุดปังจาก Shopee นะคะ ที่เรากำลังจะจัดส่งกันค่ะ ซึ่งสินค้าที่เรากำลังจะจัดส่งกันในวันนี้เนี่ย ก็เป็นฉนวนกันเสียง Silent Sound Box จาก SCG นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะฝนจะพามาดูค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมด 3 กล่องใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ฝนก็ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าสินค้าที่ Trandar Store ของเราเนี่ยก็คือมีให้เลือกช็อปอย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแผ่นทั้งโครงทั้งฉนวนหรือสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็กดเข้ามาสั่งซื้อได้ที่หน้าร้าน Trandar Store ได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็กดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะจะ1กล่อง 2 กล่องหรือ 3 กล่องแบบนี้นะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ Trandar Store เลยค่ะ สต็อกแน่นจัดส่งไวสินค้ามีคุณภาพต้องที่ Trandar Store เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย